คิดถึงพี่ๆจัง เสาร์นี้ว่างไหมไปเที่ยวกัน
คิดถึงเหมือนกัน พี่ว่างนะ ดีเลย เดี๋ยวพี่ชวนชมพู่ไปด้วย
โอเค งั้นเจอกันที่สถานีชาร์จรถไฟฟ้า EVOLT กัน
โอเค
เมื่อไหร่สมาร์ทจะมาเนี่ย ช้าอีกตามเคย
นั่นน่ะดิ รอนานแล้วอ่ะ นั่นไงสมาร์ทมาแล้วพี่แคท
ขอโทษนะทุกคน สายนิดหน่อยเอง
สาย 20 นาทีไม่หน่อยแล้วแหละ
แต่เดี๋ยวผมขอชาร์จแบตรถยนต์ก่อนนะ แบตผมจะหมดแล้ว
ดีเลย พี่มี Viriyah Privilege อยู่พอดีเลย เพราะพี่เป็นลูกค้าของวิริยะประกันภัย สามารถรับสิทธิพิเศษจาก EVOLT ได้ รับเงินเพิ่ม 5% เมื่อเติมเงินบนแอปพลิเคชันของ EVOLT 200 บาทขึ้นไป
พร้อมแล้วไปกันเลย ไป
ว้าว
พี่แคท และ Viriyah Privilege สามารถใช้สิทธิพิเศษอะไรที่ Dreamworld ได้บ้างเนี่ย
ได้สิ เพราะสิทธิพิเศษจาก Viriyah Privilege ซื้อบัตรรวมเครื่องเล่นเพียง 1,056 บาท จากปกติ 1,200 บาทเลยนะ
ว้าว
สนุกขนาดนี้ต้อง Dreamworld เท่านั้นไปกันต่อ
สำหรับสายร้อนต้องมาที่นี่เมืองหิมะ ซื้อเพิ่มเพียง 190 บาท บอกเลย ฟินมาก ลงทะเบียนบน LINE Official วิริยะประกันภัยวันนี้ แล้วไปลุยกับสิทธิพิเศษดีๆ จาก Viriyah Privilege อีกเพียบ
มามันกันต่อ ร่วมสนุกลุ้นรับของรางวัลสุด Exclusive จาก Dreamworld เพียงตอบคำถามให้ถูกว่าหลังภาพปริศนานี้คือเครื่องเล่นใด A เรือบัม B ม้าหมุน C หนูลมกดหรือ D ไวกิ้ง ผู้ที่ตอบถูกต้องและทำตามกติกาครบถ้วนลำดับที่ 1-5 รับเลยบัตรผ่านประตูพร้อมเครื่องเล่นเล่นได้ 6 รายการจำนวน 5 รางวัล รางวัลละ 2 ใบ ลำดับที่ 6-15 รับเลยแก้วน้ำ Dreamworld จำนวน 10 รางวัล รางวัลละ 1 ใบ ถ้าพร้อมแล้วสแกนร่วมสนุกกันเลย
ลูกค้าวิริยะประกันภัยสามารถรับสิทธิพิเศษ Viriyah Privilege โดยมีรายละเอียดขั้นตอนการรับสิทธิพิเศษดังนี้ เพิ่มเพื่อนกับ Line Official วิริยะประกันภัย หรือสแกนที่นี่ เลือกเมนูลงทะเบียน และกรอกข้อมูลเพื่อยืนยันตัวตน จากนั้นเลือกเมนูสิทธิพิเศษ คลิกบนแบนเนอร์สิทธิพิเศษที่ปรากฏบนแชทข้อความ เลือกรับสิทธิพิเศษที่ต้องการ กดเลือกสิทธิพิเศษที่ต้องการ อ่านรายละเอียดและเงื่อนไขสิทธิพิเศษ กดรับสิทธิ์ รหัสรับสิทธิ์จะปรากฏบนหน้าจอ สามารถแสดงรหัสเพื่อใช้สิทธิ์ได้เลย สิทธิพิเศษมากมายรอคุณอยู่ สแกน QR Code แล้วรับสิทธิพิเศษที่คุ้มค่า รีบมาใช้สิทธิ์กันนะครับ